วันนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่นะคะ แปลงใหญ่ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะคะ เส้นนี้คือ เป็นถนนเส้นหลักที่เข้าไป หมู่บ้านปลายฟ้านะคะ หมู่บ้านปลายฟ้าเมอร์เพนวีค ไมโอโซนนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะตั้งอยู่ตำบลคลองม่วงนะคะ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะสามสิบสอง สามสิบไร่สองงานเก้าสิบตารางวานะคะ ราคาขายไร่ละ สองล้านสอง สองล้านสองแสนบาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาเจ้าของนะคะ สามารถต่อรองกับเจ้าของได้นะคะ ด้านหน้าของเราคือถนนสองสองสามห้านะคะ ปากช่องวังน้ำเขียวนะคะ เข้ามาเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ห่างจากถนนธนรัตน์ประมาณห้ากิโลเมตรนะคะ พื้นที่เป็นลักษณะเนินเขานะคะ หน้ากว้าง หน้ากว้างติดถนนเส้นนี้นะคะ เกือบร้อยเมตรนะคะ ด้านข้างยาวไปถึงติดชายคลองเลยนะคะ ประมาณห้าร้อยเมตร ลักษณะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหลังก็จะกว้างนิดนึงนะคะ เขตของเราก็ถึงเสาไฟฟ้า ที่มองเห็นนะคะ ต้นที่สองนั่นนะคะ ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณ นี้ของของเพื่อนบ้านนะคะ วิวนี้เลยนะคะ ที่จะเป็นลักษณะเนินนะคะ เป็นเหมือนกับเนิน slope ลงไปนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสี่ร้อยเมตรนะคะ อันนี้ให้ดู อันนี้นี่ของเพื่อนบ้านนะคะ ของเราจะมีต้นไม้ มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ แต่เราสิ่งปลูกสร้างต้องการให้รื้อออก เราก็จะรื้อออกนะคะ ก็จะเป็นบ้านพักอาศัย แล้วก็ทำฟาร์มเลี้ยง แพะเลี้ยงวัวเท่านั้นเองนะคะ สนใจนะชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะคะ ด้านหน้าของเราก็เป็นถนนหลักสองสองสามห้านะคะ เดี๋ยวจะบินภาพมุมสูงให้ชมนะคะ จะได้เห็นบริเวณ ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้าง ตามที่แจ้งไว้นะคะ เราย้ำราคากันอีกทีนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งเอ่อ หนึ่งไร่ สองล้านสองแสนบาทนะคะ ราคายกแปลงนะคะ สามสิบไร่สองงานเก้าสิบตารางวานะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเนินสโลปลงไปนะคะ เป็นภูเขา ประมาณ ทั้งลูกนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม เดี๋ยว ชมภาพมุมสูงต่อเลยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ